เดี๋ยวจะพาเข้าไป เที่ยวเล่นบ้านน้ำดิก เมืองหินบูนนะครับ ว่าจะเข้าไปตั้งหลายทีแล้วก็ไม่ได้เข้าไปสักทีหนึ่งนะ อ๋อ มีป่าเลยนะ ทางเข้านี่เป็นป่าอยู่เลย เอ๊ะทำไมมันเป็นป่าดกหนาเนี่ยงงเลย ปกติมันไม่น่าจะรอดนะเนี่ย แต่ว่าดูแล้วเหมือนกับลักษณะเป็นน้ำท่วมนะครับหน้าฝนที่น้ำท่วมนะฮะ ทางขวานี่นะ เนี่ย น้ำน่าจะเยอะเลย ทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ย น้ำดิกเนี่ยทุกคนจะรู้จักแต่ตลาดน้ำดิกนะครับไม่เคยเข้าไปในตัวหมู่บ้านสักทีหนึ่งไม่เคยมีใครพาไปแล้วมั้ง เดี๋ยว ลองพาไปชมหน่อยว่ามันเป็นยังไงนะครับบ้านน้ำดิก มันหมายความว่าไงน้ำดิกเนี่ย อ๋อจริงๆด้วยครับมัน น้ำมันท่วมนะฮะทางขวาเนี่ย เป็นลักษณะน้ำท่วมเลยถ้าหน้าฝนนี่น่าจะน้ำน่าจะเยอะนะครับ โอ้ป่าดกหนาเลยแล้วเนี่ย ไม่น่าเชื่อว่าจะรอดมาได้นะ ข้างในมีโรงโม่หินด้วยนะฮะในหลายหมู่บ้านนี้ก็ มีโรงโม่หินเพราะว่า แขวงคำม่วนนี่เป็นแขวงแห่งภูเขาหินปูนนะครับ ก็ส่วนหนึ่งก็ใช้ที่ประเทศลาวนะครับอีกส่วนหนึ่งก็น่าจะส่งออก ไปยังประเทศไทยอะไรอย่างนี้นะครับ มีรถมาฉีดน้ำให้ด้วยนะ ภูหินปูนว่าอย่างนั้นภูหินปูนภูหินบูน สุขศาลาน้ำดิก มีโฮงหมอน้อยด้วยนะสุขศาลาเฉยๆนะครับไม่ใช่โฮงหมอน้อยนะครับ พูดผิดนะครับ บ้านน้ำดิกโอ้ดอกม่วงมันทำไมมันดกจังเลย หน้าฝนน่าจะท่วมจริงๆแหละครับตรงแถวๆนี้นะ โอ้อยากจะมาดูตอนหน้าฝนจังเลยเดี๋ยว ถ้าหน้าฝนเดี๋ยวจะแวะเข้ามาดูนะครับ น้ำน่าจะเยอะดีนะบ้านเนี้ย <laughs> โอ้นี่ภูมิประเทศนะครับโอ้ โอ้ ฮะ น้ำน่าจะเยอะจริงๆแหละหน้าฝนเนี่ย มันแปลว่ายังไงวะน้ำดิกน้ำดิก มันแปลว่าอะไรเนี่ยน้ำดิกเนี่ยอยากรู้จังเลย โอ้รั้วนี่งามเนี่ยสี ฝาเพิ่งทาสีแล้วเนี่ย บ้านนี้แม่ค้าเยอะนะฮะไปขายของที่ตลาดท่าอุเทนเนี่ย FC ผมก็หลายคนอยู่เลย พอเข้าไปตลาดน้ำดิกนี่แบบโอ้ลุงเอกมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ พอไปตลาดน้ำดิกทีไรแล้วก็เปลืองเงินทุกทีเลยนะครับพอซื้อช่วยคนนี้ก็ต้องช่วยคนนั้นคนโน้น หลังๆไม่ไปดีกว่า โอ้จริงๆด้วยครับถ้าหน้าฝนนี่น้ำจะเยอะจริงๆด้วยนะฮะเนี่ย หนองน้ำนะแบบนี้นะครับ แต่พอมาหน้านี้ก็ ไม่เหลือน้ำแล้วเนี่ย น้ำดิก น้ำดิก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  นุ่มกันอย่างนอนนี่เนาะ <laughs> กินขนมบ่ผู้สาวน้อย บ่าวน้อยกินบ่
กินไว้หนมผู้พ่อไปขอกินนมแล้วพ่อไป กินนมไปพ่อนมไม่กิน
<laughs> ผู้ใดอยากกินขนมนะมา
นักเรียนเก่งบ่
มาเร็ว
ถูดูถูของงามลูก
เอาเร็ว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 มา
อลิสมาไว้พ่อเอาถูนะพ่อเด้อป้าปืนป้ารถถู
ให้โอกาสนะ
ป้ารถลูกถูเอาเด้อ
ถ้าซาเราไม่ได้กินนะเอาเนาะมา
เอาถูเอาไปไว้ถูเอาพ่อถู
เออเก่งอยู่ตัวละ
น้อยเด้
มาลูกมา พี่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  เออ
ลงมาไอ้น้อยเด่นนกทุกคนเด้อ
มีความสามารถและนักเรียน
เอาไอ้น้อยไปชูเอาพ่อชูเอาพ่อชู ชูไว้ชูชู
เออเก่งเว้ย เออเว้ย
บ้านใด
อยู่ท่าแขกเฮานี่แหละอ่ะ เจ้าบ่ฮู้จักข่อยดอก แต่ว่าถ้าข่อยไปตลาดน้ำดิกนี่มีแต่คนฮู้จักข่อย อ่ะ
ขอบใจหลาย
แม่นเลยผมบ่เคยเห็นเดียว
เออบ่เคยเข้ามา
ๆอยู่ตลาด
อ่ะ อ้าว เอานี่เอานี่ เอาละ โอ้เก่งตัวละเนาะ บรรยากาศบ้านน้ำดิกนะครับ จักหลังคาเฮือนเนี่ยบ้านน้ำดิกเขาเนี่ย โอ้หลังบ้านเยอะด้วยนี่บ้านใหญ่เติบด้วยนี่
นี่ดิแม่แหละนี่กัน
บ้านใหญ่เนาะ
เสียงปากนี่
แม่นบ่ บ้านใหญ่เนาะ หน้าฝนตาสิท่วมเนาะ ป่าหลายบ่
หลาย
โอ้หน้าฝนคนที่เขามาถ่ายคลิปนี่แหละ หน้าฝน
เป็นน้ำแก่งน้ำนองหัว
น้ำแกงเนาะ โอ้ โอ้ท่วมเบิดติ บ้านน้ำดิก โอ้บรรยากาศดีด้วยเนี่ย
ก็ไปก็ไปแม่ พ่อไปส่งเจ้า
ส่งแม่ครับบุแม่
เอาว่าบ้านเฮานี่คือว่าบางทีนี่ว่านับถือศาสนา
ศาสนาคริสต์
คริสต์ติ เป็นคริสเตียนบ้านนี้คริสต์ทั้งบ้านบ่คริสต์เมิดบ้านเลยบ่
บ้านเลยแหละ
คริสต์ต่างบดบ้าน
เมิดบ้าน โอ้บ่มีวัดเนาะ
นี่แหละเดี๋ยว
วัดก็มีแล้วมีคนระหว่างพุทธกับคริสต์นี่ศาสนาใดหลายกว่ากัน คนนับถือ ซ้ำเดียว
เจ้าก็คือเจ้าค่อยก็คือค่อย
โอ้ก็มันก็บ่ฮู้แล้วเนาะว่าอันเฮือนหลังใดถือคริสต์ถือพุทธ
บ่บ้านนี่บ่มีถือคริสต์เบิด
บ้านนี่
อยู่บ้านนั้นน้ำดิกเฮานี่ นับถือคริสต์หมด โอ้หากะฮู้เด้นี่
เก็บแม่เก็บมา
โอ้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 มีโบสถ์เป็นบ่แม่
นี่เด้เด้เด้
เดี๋ยวสิขี่ไปเบิ่ง บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ
อยู่วัดอะไรไปเบิ่งแล้วแหละไปสัมภาษณ์คุณแม่
ว่าคือเอ๊ะเอ๊ะออกอยู่เมื่อออก เอากันเห็นลงนะโพ
เด็กๆเลิกโรงเรียนแล้วนะครับ เลิกโรงเรียนแล้วก็จะไปวัดเพิ่นว่าอ๋อนับถือศาสนาคริสต์เด้ อ๋อบ้านนี้นับถือ ศาสนาคริสต์หมดเลยเอ้ยเด็กเลิกเรียนแล้วอะ อ๋อนี่นะ วัดคาทอลิกนักบุญ อันโตนมาซะเนี่ย โอ้ ผู้สาวน้อยมาอย่างนี้ลูก มาเข้ากล้องลุงเลยแม่ เขินระบาดนี้โอ้ยตายละ เลิกเรียนมาแล้วก็จะมาวัดต่อด้วยนะ มาวัดต่ออ๋อมาวัดต่อ วัด คาทอลิกนักบุญอันโตนบ้านน้ำดิก เมืองหินบูนแขวงคำม่วนอ๋อเลิกเรียนแล้วก็มา เลิกเรียนแล้วก็มาวัดวะ ไม่มา ไม่มา เลิกเรียนแล้วก็มาวัด เขินอีกโอ้ยสาวน้อยเขินเอา อ๋อเลิกเรียนแล้วก็มาวัด แน่ ชูสองนิ้วให้ลุงได้ไหมเว้ย มาพาที่เขากล้องลุงสองสาวเนี่ย ผู้ใดจะเขากล้องลุงเอก ผู้ใดจะเขากล้องลุงเอกแน่ มาวัดบ่ลูก โอ้โรงเรียนแล้วก็มาวัดต่อเนาะโอ้ เด็กๆเขาจะมาเรียนศาสนาต่อนะครับ โอ้นี่ เด็กๆมาวัดจริงๆนะฮะแล้วก็รู้สึกว่าจะคึกคักเลยเด็กนักเรียนเยอะเลยแล้วเนี่ย โอ้เต็มเลย โบกมือให้ลุงแน่ โบกมือให้แน่ ซื้ออย่างสาวน้อยเนี่ย กีฬาซื้ออย่าง ซื้ออย่างเนี่ย ดาว ดาวพุธบ่ หรือดาวอังคาร <laughs> มีแต่คนน่ารักน่ารักเลยสาวน้อย ก็ขนมหมดแล้วเนาะบริษัทเอาขนมมาแจกเนาะสีสวยนะครับวัดเนี้ย วัดคาทอลิกจริงๆด้วยเยอะเลยนะครับคาทอลิก เนี่ย สบายดีแม่ สบายดี เอาลูกสาวมาส่งวัดดิ มาเฮียนคำสอนอ๋อบ้านเฮาโอ้ ทั้งเด็กน้อยทั้ง ผู้ใหญ่เนาะ โอ้มาเฮียนคำสอนอันลุงถามแน่แม่ บ้านเฮานี่มีอายุ จักปีละ เฮิงบ่
โอ้ย110 110
ฮู้บ่ว่าโยกย้ายมาจากทางใด
ดอนโดน
ดอนโดน อ๋อมาจากดอนโดนเนาะแล้วดอนโดนเขาก็นับถือคริสต์คือเดียว
แม่นละ
อ๋อเขาแสงมันก็เชื่อมโยงกับทางหนองแสงเงินนครพนมเนาะ เครือเดียวกันกับท่าแห่น่ะบ่ โอ้เครือเดียวกันเนาะโอ้เครือเดียวเครือเดียว พออยู่บ้านนั่นเสียงหวางนี่ครับ เสียงหวางนี่ก็คริสเครือเดียว ตอนเสียงหวางท่างามเลยเนาะ
แม่นแหละ
เออ ก็เครือเดียวกันเออดีดีดีบ้านนี้นี่นับถือคริสต์กันนะครับเป็น คาทอลิกนะ แล้วก็เด็กๆสวยหน้าตาดีด้วยเนี่ย หน้าตาสวยด้วยนะ <laughs> เออ แล้วก็เฮียนซุมือบ่เฮียนคำสอนทำไม
แม่นละ ยกเว้นวันเสาร์วันอาทิตย์
ยกเว้นวันเสาร์วันอาทิตย์เนาะบ่เว้นอายุเนาะ
บ่
อายุเท่าไหร่ก็มาได้
พวกอันขน้อยละมาสอนได้บ่แม่นมาเฮียนพวกข
ป .5 ลงมา
เออ
น้อยละมาสอนเขา
อ๋อแม่เนี่ยมาสอนโอ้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 มาสอน มาสอนมันมาเฮียน
แม่น
อันนี้คือมาเฮียนนี่พวกนี้มาเฮียน
นี่น้อย
แต่คนงามเนี่ยยิ้มด้วย เออใหญ่มาสีงามนี่นี่ เออเอารบกวนแม่แค่นี้แหละเนาะเอออ่ะ ไปเขาเฮียนบ้านนี่ โอ้ Amazing นะครับมาเจอ <laughs> เอานะฮะ เด็กๆเยอะเลยนะครับมา เรียนที่โรงเรียนต่อก็มาเรียนศาสนาต่อนะครับแล้วก็ สวยดีนะโบสถ์เนี่ยนะฮะ ถือเป็นชุมชนคาทอลิกนะฮะ คาทอลิกใหญ่นะ นึกถึงสกลก็จะเป็นพวกท่าแร่นะครับอันนั้นชุมชนคาทอลิกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ แล้วก็บ้านอะไรซางมิ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่ อำเภอพรรณานิคมก็น่าจะด้วยนะครับมันก็เครือข่ายเดียวกันนะครับ อพยพข้ามโขงไปมานะครับ <laughs> เขาไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวก็จะกลับแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเลาะทางอื่นต่อนะครับ แยกย้ายกันหมดละ เดี๋ยวพาเลาะชมนะครับ หมู่บ้านคาทอลิกนะครับที่ ท่าแขกนี่จะเยอะพอสมควรนะบ้านคาทอลิกเนี่ยนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าบ้าน อันนี้หมดบ้านนะครับจะไม่มีวัดพุทธนะครับแต่มีแต่วัดคาทอลิกนะฮะ เขาเรียกว่าวัดเหมือนกันนะ temple เหมือนกันนะครับ ภายในตัวหมู่บ้านนะ สบายดี โอ้สีนี่มัน สีงามจังเลยเนี่ยทาสีฟ้างามเลยครับ แต่รูปทรงบ้านเรือนก็เหมือนกับบ้านคนลาวทั่วๆไปนะครับ เหมือนคนในภาคอีสานด้วยบ้านเรือนแบบนั้นแหละครับเหมือนบ้านผมบ้านเก่าผมนะครับ อ๋อหน้าฝนนี่เขาบอกน้ำมันท่วมนะครับแล้วน้ำใสด้วยเดี๋ยวว่างๆจะมานะครับ หมายความว่าหน้าฝนน่ะ จะมานะครับ มาถ่ายบรรยากาศที่นี่นะครับบ้านน้ำดิก สบายดี โอ้ดูแล้วมันน่าจะท่วมจริงๆเลยฮะท่วมหนักเลยล่ะดูแล้วนะครับ โอ้โซนทุ่งนาด้านหลังนี่บรรยากาศดีนะ จะมี อะไรนะ เหมืองนะครับ โรงโม่หินนะฮะ โอเคเลยโอ้บรรยากาศดีมากๆเลย โอ้ โอ้ <laughs> กลับแล้วนะครับโอ้คนกำลังฉลองอะไรกันครับ จอดไม่ได้ครับเดี๋ยวเป็นเรื่องครับ โอ้สีสดใสดีนะ ทารั้วบ้านนี่สีสดใสดีนะครับ ก็เดินทางกลับท่าแขกนะครับ โอ้ก็ได้รู้อะไรใหม่ๆนะครับจากการเดินทางนะฮะ มันก็ปะติดปะต่อได้นะครับว่า ศาสนาคริสต์นิกายคาทอลิกเนี่ยนะครับ มาจากสองคอนนั่นนะครับบ้านสองคอนนั่นนะฮะ เป็นหมู่บ้านใหญ่เลยนะ ก็มาที่เซียงหวางนะครับ แล้วก็กระจายไปมันเครือเดียวกันกับท่าแร่หนองแสงนะครับ ก็ ชุมชนคาทอลิกที่ท่าแขกที่แขวงคำม่วนนี่ผมว่า น่าจะเยอะอยู่นะ หลายชุมชนเลยนะครับ หลายชุมชนเลยนะครับ หมายความว่ามีแต่ ศาสนาคริสต์คาทอลิกเนี่ยนะครับล้วนๆอะไรอย่างนี้นะ ไม่ได้มีนับถือศาสนาพุทธอะไรอย่างนี้นะครับ